บอกเคล็ดลับในการเลือกสีรองพื้นให้ตรงกับผิวตัวเองก่อนเลยค่ะ ลองแบบนั้นน่ะ BA จะตบหรือเปล่า มาเปิดไปพร้อมกันเลยค่ะ กล้องเยมากในการเลือกรองพื้นเนี่ยข้อห้ามเลยนะ บางคนเลือกมาหน้าลอย บางคนเลือกมาหน้าเทานะ มาค่ะทุกคนเรา unbox ไปพร้อมกันนะตัวนี้นะคะ เป็นรองพื้น koh gen do My Fancy Moisture Foundation นะ โซจะ swatch ให้ดูทั้งหมด 9 เฉดสีในนี้เลย
A few moments later.
ทำมาสำหรับคนที่ผิวแห้งเขาก็มีมาด้วยกันทั้งหมด 9 เฉดสีเลยนะคะ และในกล่องเนี่ยเขาจะมีฟองน้ำมีแปรงมาให้ด้วยนะ เพื่อนๆ เคยแบบเลือกรองพื้นแล้วไม่ได้ตรงเฉดสีปะ ดูคลิปนี้ไว้เลยนะคะ ขยับเข้ามาใกล้ๆนะ ในการเลือกรองพื้นเนี่ยข้อห้ามเลยนะ อย่าลองที่มือเด็ดขาด เพราะผิวที่หน้าของเราทุกคนดูดิ มันคนละเฉดสีกันนะคะ ถ้าเราไปเลือกรองพื้นลงบนมือเนี่ย เราจะได้สีรองพื้นไม่ตรงผิวนะคะ บางคนเลือกมาหน้าลอย บางคนเลือกมาหน้าเทา ถ้าทุกคนมีโอกาสไปเลือกด้วยตัวเองที่เคาน์เตอร์นะ ให้ทำแบบนี้เลย กราบขอพี่ BA ที่เคาน์เตอร์บอกว่าพี่ขาหนูขอลองที่หน้าก่อนได้ไหม
แล้วก็ขอเดินเล่นสักแบบครึ่งชั่วโมง
เฉดสีของรองพื้นอันไหนเนี่ยมันตรงกับผิวเรามากที่สุดเนี่ยจะกลับมาซื้อ BA เขาคงน่าจะใจดีไม่ตบ ไม่ตบ มีคนถามโซว่าลองแบบนั้นน่ะ BA จะตบหรือเปล่า
เราก็ต้องดูที่ท่าที BA คนคนนั้นด้วยนะ
A few moments later.
เขาสวอตทั้งหมด 9 เฉดสีเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวเขาให้ดูข้างนี้ก่อน ข้างนี้นะสีที่ 1 คือ 012 002 013 023 และก็ 003 003 คือแบบสีแทบจะกลืนไปกับผิวโซเลยอะ213 113 123 143 ดูเพื่อนๆลองคอมเมนต์มาดีว่าสีไหนที่ใกล้เคียงกับผิวโซมากที่สุด ข้างนี้นะดูนะ เพื่อนๆว่าสีไหน น่าจะสีประมาณนี้ไหม เบอร์ 123 น่าจะใกล้เคียงกับผิวโซมากที่สุด นั่นก็คือเวลาที่เพื่อนๆไปเลือกสีรองพื้นใช่ไหมก็ดูเฉดสีที่ใกล้เคียงกับผิวเรามากที่สุด แต่ถ้ามัน ทาออกมาแล้วเดินเล่นแล้วกลับมามัน drop ลงมาแล้ว ไม่เจอสีที่ใกล้เคียงเลย เพื่อนๆอาจจะต้องซื้อ 2 สีนะคะ สีที่ใกล้เคียงที่สุด 1 สี เลือกสีที่ขาวกว่าผิวครึ่งเฉดมันเอามาผสมได้เพื่อให้มันเป็นตรงสีที่มันใกล้เคียงกับผิวเรามากที่สุดเนาะจริงๆควรจะมีรองพื้น 3 สีนะคะ ก็คือสีที่ 1 คือใกล้เคียงกับผิวเราเป็นสีผิวของเราเลยที่เราเป็น everyday look ได้สีที่ 2 เป็นสีที่สว่างกว่าผิว สีที่ 3 ก็เป็นสีที่คล้ำกว่าผิวเราเพราะเวลาบางทีเราต้องการแบบลุคที่ไปออกงานกลางคืน เราอาจต้องการผิวที่สว่าง ก็จะใช้ผิวรองพื้นที่สว่างมาผสม วันไหนที่เราอยากแต่งเป็นแบบสาวผิวแทน เราอาจจะใช้ผิวที่มันคล้ำมาผสมนะ
A few moments later.
นั่นแหละค่ะ เราก็ได้รองพื้นสีที่ตรงกับผิวเราแล้วนะคะ เป็นเบอร์ 1 2 3 เดี๋ยวเราจะมาสวอตทั้งหน้าให้ดูว่ามันได้เข้าจริงหรือเปล่า เทคนิคที่โซบอกเนี่ย พื้นเนื้อ tint นะ นี่เนื้อ tint ยังไงให้ดู ชะ นี่ครับผม เนื้อ tint เขาจะมีความเป็นเนื้อน้ำเกลี่ยง่ายมากๆ เหมาะสำหรับคนผิวแห้งด้วยนะ ผิวแพ้ง่าย คุมมันปกปิดบางเบาไม่หนักผิว ข้างเนี้ยจะลงด้วยแปรงข้างนี้จะลงด้วยฟองน้ำของเขาค่ะ รูปทรงแปรงเขานะคะ หัวแปรงก็ไม่ได้แน่นนะคะ งานผิวเบาๆ ใช้แปรงในการลง ใครต้องการความตึบความแน่นติดทนทั้งวันใช้ฟองน้ำค่ะ แน่นๆก็ จะเกลี่ย รองพื้นของเขาแทบจะไม่มีกลิ่นอะไรเลยนะทุกคน แก ลงไปนิดเดียวนะ ไม่ได้ลงเยอะนะ แล้วตัวฟอง เอ้ย แล้วตัวรองพื้นแทบ เอ้ย ไม่ใช่ แล้วตัวแปรงอะแทบจะไม่กินเนื้อรองพื้นเลยทุกคน มันแทบจะไม่ติดออกมาเลยอะใครที่รูขุมขนกว้างนะ เขาจะบอกทริคในการลงแป้ง ในการโวตัวรองพื้นให้เต็มรูขุมขน แต่การทำความสะอาดต้องล้างหน้าให้สะอาดแบบมากๆ ไม่งั้นอุดตันนะคะ โซหมายถึงรองพื้นทั่วไปทุกยี่ห้อเลยนะ
A few moments later.
มันให้ความบางเบา ปกปิดแบบบางเบา อันนี้คือลงด้วยแปรงไง มันเลยให้งานผิวที่มันดู glow ดูฉ่ำ เนียนเวอร์วังมาก everyday look ได้เลยนะ ข้างนี้นะเขาจะลงด้วยฟองน้ำนะครับ ฟองน้ำอ่ะ จริงๆก็ไปชุบน้ำก่อน เขาอยากลองทดสอบประสิทธิภาพฟองน้ำโดยไม่ต้องชุบน้ำมันจะเป็นยังไง ฟองน้ำเขามีความแน่นนะทุกคน ข้างที่ลงด้วยแปรงอ่ะ เพื่อนๆสังเกตว่ามันจะมีความ glow กว่า ส่วนข้างที่ลงด้วยฟองน้ำอ่ะก็จะมีความตึบๆนิดนึง ส่วนตัวเขาชอบฝั่งที่ลงด้วยแปรงนะคะ มันให้เป็นความ everyday look เนาะ เพราะเราเป็นคนที่ชอบแบบแต่งหน้าแบบลุคใสๆเบาๆ แกไปซื้อแปรงเขาเหอะ แปรงคือไม่กินเนื้อรองพื้นเลย ไม่เลยแม้แต่นิดเดียว พี่ทำได้ยังไงกะ Finish งานผิวก็จะได้ประมาณนี้เลยค่ะ ปกปิดบางเบาผิวฉ่ำหวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์สำหรับมือใหม่ในการเลือกรองพื้นนะคะ
Glow.
ใครอยากดู How to ดีๆอีกก็กดติดตามไว้เลยค่ะ